สวัสดีครับ อยู่กับนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand นะครับผม เมื่อนี้ก็ อยู่สวน อิสราเอลนะครับ อากาศดีครับวันนี้ ลมพัดดีๆครับหนาวครับ วันนี้ก็นายธนาวิพุทธนะครับ ผมก็จะได้ รับงานนะครับ จากเฒ่าแก่นะครับ มาแล้วนะครับ คือ การเปลี่ยนกระถางของต้นไม้ครับ เปลี่ยนจากนี่ครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนจากกระถางเบอร์9นะครับ เป็นกระถาง ขนาดกลางนะครับ เบอร์ 15ครับตัวนี้ครับเบอร์15ครับ กระถางขนาดกลางเบอร์15ครับ นี่หนึ่งงานครับ อีกหนึ่งงานครับเบิ่งครับเบิ่งกันต่อไปครับ นี่ครับ หนึ่งกระถาง หนึ่งถาดสองถาดสามถาดสี่ถาดห้าถาดหกถาดครับ จะเป็นเปลี่ยนเป็นกระถางเบอร์25ครับ นี่ครับ อ๋อ เปลี่ยนเป็นกระถางเบอร์18นะครับตัวนี้ นี่ครับเบอร์18ครับ งานที่2ครับ งานที่3ครับนี่ครับ วางนี่ครับ ของอีเลอยู่นะครับ เปลี่ยนเป็น กระถาง ขนาดเบอร์ คะแนน เบอร์12ครับนี่ครับเบอร์12นะครับ ครับผม นี่ครับ งานของวันนี้ครับ ช่วงเช้าๆครับอากาศดีๆครับ งานของนายธนาวิพุทธนะครับผม มาพบพ้อกันที่เก่าแล้วครับ เฮ็ดคลิปไว้ให้ พี่น้องนะครับ เบิ่งนะครับ การทำงานในแต่ละมื้อครับผมในสวนนะครับ เมื่อนี้ตอนเช้าผมก็ไปเก็บสตอแล้วครับ เก็บสตอได้4ถาดนะครับ เกี่ยว นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ถาดนี้ครับ หนึ่งถาดกลางนะครับ จะได้ใส่สอง กระถางน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งถาดกลางใส่สองกระถางน้อยครับนี่คือเตรียมดินไว้แล้วครับ นี่ก็คือเก่าแล้วครับถาดพ่อเฮาครับ อันนี้ก็เตรียมไว้10ถาดนะครับ ครับ เตรียมดินไว้10ถาด ไม่รู้ว่าสิพอบ่พอนะเพราะว่ามันหลายครับ นี่ครับ เพราะว่า ตัวนี้ครับ เราให้ใส่สองกระถางน้อยครับ ต่อหนึ่งถางกลางครับ แล้วก็ ตัวคมๆนะครับก็ใส่สองกระถางกันครับ ตัวหนึ่งถังแต่ว่า นี่ครับ ตัวนี้กับตัวยาวๆนะครับใส่ยางละอันครับ ยางละกระถางนะครับ ครับมาชมกันครับว่าสิเฮ็ด โดนปานใดครับผม ใส่ถุงมือกันครับ ขาดน้ำ แล้วก็ถอดมานี่ครับ บีบขวดให้ได้บีบเพิ่ม อันที่สองครับ สองแล้ว เอากลับมาประกบกันแบบนี้ครับประกบกันสองอัน ทำได้ ง่าย กระดาษง่าย ครับตอนนี้ผมก็ เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับคุณครับไปวางอยู่พูนนะครับไกลๆผมครับผม ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับลายที่2ครับ อันนี้ก็จะใส่2กระถางครับ นี่ครับ2กระถางเด้อ2กระถางน้อยต่อ กระถางกลางนะครับ กระถางนี้ ลงมา วางลงนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาใส่นี่ครับ ครับตอนนี้ ก็เฮ็ดเสร็จหมดแล้วนะครับเหลืออยู่แต่กระถางใหญ่นะครับ กระถางใหญ่ครับแต่ว่ามีงานมาเพิ่มอีกครับนี่ครับผม งานมาเพิ่มนะครับ นี่ครับ เราตัดมาแล้ว <coughs> 4ครับโอ้โห แรงหนึ่งพอดีครับนี่ แรงหนึ่งพอดีเด้อนี่เด้อดีเด้อขอบคุณครับ นี่ครับสวยงามมากครับพอเราเปลี่ยนจากกระถางน้อยเป็นถางใหญ่แล้วครับ ความสวยงามก็จะต่างกันขึ้นครับ แบบนี้บ่มีไผอยากซื้อปานใดครับเพราะว่ามันเบิ่งแล้วมันรกนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นกระถางรุ่นกลางนะครับเบอร์12นี่ก็จะงามครับ เนียนตาเลยนะครับผม นะครับการเปลี่ยนกระถางครับ คือคนเราใส่เสื้อผ้านะครับ ใส่เสื้อผ้าใหม่ก็งามแปลกตา เสื้อผ้าตัวเก่าก็เบิ่งแล้วก็ชินตาครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ แล้วเวียกแล้วงานแล้วนะครับสิเลิกงานแล้วครับอีก10กว่านาทีก็เลิกงานแล้วครับ นี่ครับคือผลงานของมื้อนี้ครับ เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยมาแล้วนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ พรุ่งนี้ก็มื้ออื่นก็จะได้ย้ายครับไปใส่ คุณครับหม้องว่างๆครับหาหม้องว่างให้มันครับ กระถางครับหาหม้องว่างให้กระถางนะครับมื้อนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลมแฮงครับมื้อนี้ลม ทั้งลมทั้งฝนนะครับ มื้อนี้ เสร็จแล้วพามาเบิ่งครับอันใดที่มันเสร็จแล้วครับ นี่ครับสวยงามบ่ครับ สวยงามไหมครับสวยงามมากเลยนะครับ ครับ วางเป็นแถวเป็นแนวนะครับเป็นชิ้นเป็นอันกันนะครับเป็นชิ้นเดิน